วันนี้ผมจะมาเล่น Mario Kart Golf นะครับ กฎคือแต่ละคนจะมี skill คนละ หก อัน ปอกกล้วย โยนลูกกอล์ฟของเพื่อนกลับหลัง
เฮ้ย
เห็ด เลือกไม้ให้เพื่อนได้ หมึกต้องปิดตาตีลูก เต่าบังคับอีกคนตีใหม่ ดาวสามารถตั้งทีได้ ฟ้าผ่าบังคับเพื่อนต้องตีด้วยพัตเตอร์ สองหลุมพาร์สี่มาดูกันว่าผมกับคุณใครจะชนะ
ไหนๆก็ไหนๆหลุมนี้เปิดหลุมแรก พัตเตอร์แล้วกัน
หลุมแรกผมเปิดด้วยพัตเตอร์นะครับ drop เปิดใหม่นะครับ เข้าพุ่มไปแล้ว ตาคูณนะครับ
นี้ใช้ปลาหมึกปิดตานะปิดตา
ไหนอะ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบเฮ้ย
ไปไหนอะ
เอาต้นไม้
ไปก็โดนลูกนะ
ตาผมนะครับ เข้าขอบแฟร์เวย์ครับ ตาคูณขึ้นไม้สองนะครับ
เอ้ยได้อยู่
โอ้ยขาด
เอ้ยใช้ skill หรือเปล่า
ไม้สามคูณนะครับ
เฮ้ยสวยอุ้ยโอ้โห
มากกับดวง
มามันเลือกมาให้เพื่อนดีกว่าใช้ skill อะไรนะเห็ด เอาเอาพัตเตอร์ดีกว่าพัตเตอร์พัตเตอร์
พัตเตอร์เหรอ
เออมา
ถ้าพัตต้องวางวะสู้ไม่ได้เลย
พัตเตอร์มาพัตเตอร์
หลุมมันอยู่ตรงเนี้ยมันไปไม่ได้มันต้องไปทางนี้
เฮ้ยสวยอยู่นะอุ้ยติดติดอะไรอ่ะเฮ้ยจะใช้
อะไรอ่ะ
skill อะไรอ่ะเฮ้ย skill อะไร
ไปนู่นไป
เฮ้ย ต้องกลับไปเล่นเลยอ่ะ
ผมขึ้นไม้ห้านะครับ
โอ้น่ากิน
ต้องไปลุ้นวะ
คูณขึ้นไม้ห้านะครับ
อีกแล้วเหรอ
ไปนู่น
ไม้หกคูณนะครับ
อุ้ย
ไม่ค่ะ
กันกินโอ้ย
ผมขึ้นไม้หกครับ
Nice.
พัต triple นะครับ
เอ้ยไปไหนใจเย็นใจเบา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 
โอ้นิดเดียว
คูณจบที่เก้าไม้นะครับถ้าผมเข้า
เออ
Qiqigolf ชนะนะครับ
เฮ้ย
หลุมแรก Qiqigolf ชนะนะครับ Follow เพื่อติดตามหลุมสองครับ